งับพลังเลยนะ
ช่างพง มีอะไรสีแดงๆด้วยนะ
พี่เดียดปากแดงคอยอ่ะ
แต่ก่อนเป็นไงแต่ก่อน
พาไปรับยาช่อง8ครับคุณตีวะ
ลำไก่แห่ช่อง
ช่างพง
เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมจีแต่งตัวยังที่ไปนะช่างพงไปรับยาที่ช่องสี่ด้วยจ้า
มันแพ้นะคะ
อ่าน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 เลยจ้า กินยาผิดซองบอกครับผมคุณแม่นานแพ้เมาแดดครับพี่น้อง
ไปหาหมอด่วนอาการเริ่มแล้วคนรัก
ไปหาผัวฝรั่งเลยนะครับพี่น้อง
พ่อมาต่อยแพ้ยอดไลค์
ยอดไลค์
เดี๋ยววันหน้าเราจะแข่งกันนะคะสามช่องเนาะ
ครับ
ช่องซาบีน่าหนูนาแล้วก็ช่องต่อยแม่
แม่มาต่อยก็ขำอยู่นะครับ
แพ้ยอดไลค์ก็คนนั้นจะโดนแต่งหน้าแบบนี้นะคะ แต่แม่ขอ FC นะคะ ทั้งในสามช่องเนาะแล้วก็ในทุกๆช่องนะคะ ให้มาที่ช่องแม่มาต่อย
ย่างหัว
การคนแต่งหน้าก็ไม่รู้ครับเนี่ย
ไม่นะขอร้อง
ไม่รู้ตีบอกไม่รู้ครับผม
แพ้แดดครับแพ้แดด
แพ้แดดแพ้แดดแพ้แดด
ผมยุว่าเป็นแน่พี่น้อง
ของคนแพ้
ผมยุว่าเป็นพี่น้องเนาะ
ตัวเองให้
ดันๆครับผมเราคิดว่าเรา
มีโบบนหัวด้วยนะโบบนหัว
แม่นมาพิชช่องเลย
ไปไม่ธรรมดานะ
กล้าครับผม
แม่มาต่อยอยู่นะครับ
ก็แพ้นะครับวันนี้แพ้นะครับนอก
ลูกก็ดูว่าโอ้สุดยอดเลยครับ
เป็นอย่างจังคงเป็น
ช่างพง
ปาดยังไม่แดงเท่านะ
ยอดไลค์นะคะ
จมูกยังแดงแป๊ดเลย
ยอดไลค์นะคะใกล้วันพระ
เอาใกล้วันพระแล้วเหรอ
เนาะ
วันนี้มาปล่อยผี
เจ้าโคตาโค
สุดท้ายเธอก็รอข่อยบ่ได้
ก็ได้สร้างเฮ็ดดอกค่ะลูกเคยเพิ่น
สุดท้ายเธอก็รอข่อยบ่ได้2 ปีเสียดายเด้
ไม่เป็นไรนะคะ เราอยู่ที่หน้าบ้านเรานะคะไปไป
ปืนกับกลับเข้ามาสู่ปกติคือเก่าแหละ
คุณนพ
คุณวิไลแล้วครับ
เดี๋ยวโทรให้
รับไม่ได้ช่างพงเปลี่ยนไป
รับไม่ได้
1,000ไลค์
เดี๋ยวผมโทรหาให้รถมารับนะครับพ่อพง
ไป
เจอแหว
เอา
คุณจันทนาครับแก้เครียดครับแก้เครียดครับ
แล้วนอนนะจ๊ะจากคุณวิไลวัน
ไปหาแน่แต่กัน
คุณวิไลวันบอกช่างพงใจเย็นๆกินยาแล้วนอน
แพ้ครับแพ้วันนี้แพ้สวยสาวพง
ครับผม
FC คะ
สู
ไปหาแน่แต่เลย
นี่ครับพี่สีหน้าเจหน้าครับอยู่ร้านนี้ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
หมอหนุ่มก็
มันบอกครับ
หายใจไม่ออก
ไปหาแน่แต่เลย
จากประเทศเดนมาร์ก
อ้าวกิ๊กเคยเปลี่ยนไป
เลยดีดีครับ
แต่งแบบนี้ดีค่ะเปลี่ยนบรรยากาศ
เล่นเกม
แมนบอก
เล่นเกมนี่ยังแพ้นะ
เล่นเกมไอ้แข่งยอดไลค์
รางวัลของคนแพ้ต้องสวย
ใครแพ้คนนั้นสวยใช่ไหม
ระหว่างช่องมาต่อยกับช่องช่างพง
เดี๋ยวย่าเมย์แนะนำให้ค่ะ
คนไหนแพ้ยอดไลค์น้อย คนนั้นโดนแต่งหน้า
ที่หนูชอบที่สุดนะ หนูชอบหนังยางมัดผมเพื่อนนะ
อ๋อ
พรุ่งนี้นะถ้ามีหนังยางสวยๆ
หนังยางบนหัว
น่าจะดี
แต่ใจไม่เหมือนเดิม
นกน้อยค่ะตลกบนเวที
น้องน้อยเลยพร
ตลกว่าสั้น
ตลกไวไฟ
โอ้ไวไฟครับ
สวัสดีค่ะ
ตาพงเป็นกระเทยเท่า ยังไงจัง
ใส่กินยา
หนูนาเอาน้ำแดงมาให้กัน
ดูแลทีช่างพงทำอะไรอะ
ค่ะ
ทำเป็น
เปลี่ยนไปค่ะเพราะว่าแพ้เกมยอด
ตลกไปได้ครับคุณสิรัชชานะครับ
เด็กๆมานั่ง
มากดไลค์ให้แล้วเป็นกำลังใจ
ไปดำหน้าแบบนี้แหละ
จากฝรั่งเศสครับ
ครับผม
เอาไปรับก็ได้แล้วเอาไปแต่สิไปอยู่ก็ไป
แม่มาบอกว่าเอาใครจะไปอยู่กับใครไปเลยครับแม่แดงต่อยรับไม่ได้ด้วย
น้อง เอาผ้า
แม่มาต่อบอกเอาเสื้อผ้าเอาผ้าห่มไปเลยครับไปอยู่กับใครเลยครับ
ที่นี่เอื้อย
คุณจอยครับหมอหนุ่มขอหวยให้หน่อย
โอ้ยจะไปนอนใส่
มาลน
พี่น้อง
โดนเมียไล่ออกจากบ้าน
แล้ว
ไปโลดเจ้าสิไปนอนใส่กับไป
แต่ก่อนครับ
พี่น้องมาครับวันนี้
คุณตองใบนะครับ มาเป็นตาฮักแท้คุณไอทีไปเล่นตลกได้แล้วช่างพง
ใหม่ข่อยแม่
เอาเป็นจังสั้น
ข่อยจะไปนอนใส่
นอนใจ
มาครับวันนี้พี่น้องโอ้ข่อยจะไปนอนใส่เนาะพี่น้อง
เมียไล่ออกจากบ้านแล้วค่ะ FC เป็นเอามากนะคะ เมียให้นอน
โอ้ไปห้อง FC
คุณจงกลับบ้านกลับบ้านดีกว่าเข้าบ้านก่อนไปง้อแม่มาต่อยไปง้อไปแล้วจะไป
ไปแล้วค่ะ
อะไรครับ
ไปนอนกับหมอหนุ่ม
อาการหนักเมียไล่ออกจากบ้านเลย
ไป หมอหนุ่มไป
มโนมไปส่งผมนะ
อ๋อผมวันนี้ผมกินยาเรียบร้อยแล้วพี่พงษ์นะเหลือพี่พงษ์นะ
ไปนอนกับหมอหนุ่มด้วยนะคะเอาไปแล้วแบบ
ไปแล้ว
อยู่พร้อมยัง
พี่ผมไปรับสเตชันนะเด้พ่อไปนอน
ผู้ทีบอกว่าเดี๋ยวมารับค่ะพี่พงษ์
เอ๊ะทำไม
พี่เอ้ยมารับผมแน่
ช่างพงษ์หน้าเด็กกว่าเดิมอีกเนาะ
เมื่อวานเป็นสสอยู่ดีๆ
มันเกือบ10 ปี
วันนี้กลายเป็นกระเทยแล้ว มันเมยเด่
ตั้งแต่สนุกครับหมอหนุ่มกำลังใจทุกคนทุกช่องสู้ๆดังนั้นมีความคิดที่ดีครับสวัสดีครับ
คุณหนุ่มศรีรัตน์นะคะ
ครับขอโทษครับ
โดนเมียไล่ออกจากบ้านค่ะ
เพิ่นเอาหมอนเอาแพ้ให้คนแล้ว
ครับผม
จะไปนอนใส่บาทที่นี่แม่บอกคุณว่าปล่อยบอกแม่
โอเคครับ
โอ้คอยเปลี่ยนไปแบบนี้
ครับ เดี๋ยวมันหนูกลับมาแบตเตอรี่เริ่มหมดแล้วครับ
ช่างพง
ช่างพงเปลี่ยนไปครับ
ศาลาองค์บ้านลุง
ด้านหลัง
พี่พงษ์ไปนอนศาลาบ้านลุงศาลาบ้านลุงก็ยังไม่มีนะหนูว่านู่นน่ะมีไหมเอ้าศาลาบ้านลุงหาย
แล้วบ้านลุงหายครับ ก็ขอบคุณ
นอนดมแม่สารพี่บ้านะครับผม
นี่ครับ
พี่พงษ์แนะนำไปนอนไหนรู้ป่ะ
ไหน
ฮะนอนกับหมอหนุ่ม
หมอหนุ่มกินยาแล้วครับพี่
หมอหนุ่มจ้าให้ผมนอนด้วยไหมจ้า
มีเหลือตรงท่อนะครับพี่พงษ์ครับ ในท่อ
ไหมจ้า
มีในท่ออีกอันนะพี่พงษ์
เอาหรือว่าจะกินยาแล้วก็ไปนอน
ครับเดี๋ยวผมไปกินยานอนก่อนดีกว่า
พี่หมอหนุ่มจ้า
วันนี้ผมต้องกินยามากกว่าพี่ช่างพงนะครับวันนี้
กินยาแล้วนอน
พี่หมอหนุ่มจ้า
ครับ
เตียงพี่ว่างไหม
เขาไม่ว่างแล้วครับตอนนี้ครับ
ให้หนูนอนด้วยสิ
ครับแม่มาต่อยไล่จากบ้านแล้วมั้งเนี่ย นี่นะครับ
ใช่ใช่ใช่โดมเมสโซลปีถูกแล้ว
เออครับ
แม่เอายาให้ผมกินหน่อย
ไปกินยาแล้วนอน
กินยาแล้วนอนนะครับ
เจ้าจะอยู่น้ำก่อนไปกินยา
วันนี้ใคร
เดี๋ยวกินยาก่อน
เอออันนี้เสื้อช่างพงไม่ได้ให้หวยครับ55นี่ไม่ใช่เลยครับ55นี่ครับ
ยาก่อนนะครับ
กินยาเลยครับก็ขอบคุณพี่ช่างพงครับหมอหนุ่มก็ไปใช้แบตเตอรี่ครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกไงครับก็ขอบคุณดีๆพี่ช่างพงนะครับ นี่ก็มีสิ่งดีๆนะครับ มี
เนี่ยก็ให้กินยา
ความเฮฮานะครับครับผม
อาการน่าจะหนัก
<laughs> ไปแล้วครับขอบคุณครับพี่ช่างพงครับนี่ครับ วันนี้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับบอกว่าเจอพี่ช่างพงไป ไม่เคยเห็น10 กว่าเดือนแล้วครับ
ผมจะไปเกาะนารีพร้อมหมอหนุ่ม
ครับ ก่อนหน้านี้
คุณครู พอดีไปเป็นเพื่อนเกาะพะงันเลยค่ะหมอหนุ่ม
ไปเจอกันที่ชายหาดครับ
หมอหนุ่มเอาไปด้วยค่ะ
ครับ
หมอหนุ่มเอาไปด้วย
หมอหนุ่มจ๋า
ครับมาเร็วพี่พงษ์
ไปนอนที่เต็นท์เราไป
พี่พงษ์10 กว่าเดือนครับไม่เคยเจอแบบพี่พงษ์อย่างนี้นะ
ไปนอนที่ร้านผมไปนอนที่เต็นท์เราไป
เส้นเลือดในสมองนี่หายแล้วครับ
คนไปเกาะพะงันด้วยล่ะ
ครับผม นี่เลยครับโอ้โหคนยอดดูมาเต็มเลยครับพี่พงษ์โอ้ไม่เคยเห็นกันเนาะ
FC บอกว่าให้ใส่ผ้าปิดปากไหมค่อยใส่ให้มา
ก็ใส่ก่อน
ใส่แล้วก็แต่งใหม่มา
แต่งใหม่
ไม่ต้องใส่มันไม่สวย
เอ้ยสวย
แม่แต่งให้ใหม่นี่
ไม่เราอยู่ห่างไกลกันตั้งหลาย
ห่างไกลนะ
หลายเมตร
บอกใส่ผ้าปิดปากด้วยนี่แม่จะใส่ตรงผ้าปิดปาก
หมอหนุ่มยังกลัวครับผม
กลัว
ศาลาบ้านลุงก็ได้ศาลาบ้านลุงไม่ได้นะครับ
จะสิไปนอนกันอีกกี่วันลุงบอก
เดี๋ยวผมไปนอนที่แม่ยงจะไม่ได้โซนพี่
รอพี่
ช่างมงเจ้าคือเปลี่ยน
ทีนี้เขาจะไปขัดหน้าพี่พงษ์แน่ขอหวยนะ
แท้นะคะคุณดีดอก
เปิดเข้าเปิดเข้าตลกหมด
ระวังหมอหนุ่มช่วย
ครับ ขอบคุณพี่เสนากับพี่ช่างพงษ์นะครับ เดี๋ยวผมไปชาร์จแบตกันแล้วครับแหมเป็นยังไงครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
หนูว่าไปนอนกับน้าแต่คืออยู่
ไปส่งผม
ไปนอน
สวัสดีครับ
เจ๊